แปลว่าความบริสุทธิ์พระแปลว่าการให้ซึ่งกันและกัน ที่เราพูดดีพูดงามเนี่ยเราอาศัยพระเป็นผู้พูด สั่งมาให้พูด แต่ถ้าเป็นกิเลสมันเป็นยังไงเนี่ยสั่งให้เราพูดว่ายังไง อะไรไว้อะไรกล้อง กระมู ตนะยิมปราเย่ <laughs> ธนาไอ้จริงแหละ นี่หมายว่ายกตัวอย่างให้เห็นว่าที่จริงแล้วมีอะไรดีๆเยอะแยะอยู่ในตัวเรา เพียงแต่ว่าเรา มากระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเหมือนอย่างที่พระเจ้าพระองค์ค้นหามา6 ปีพระองค์แสวงหามาเนี่ย พระองค์ไปมองที่นู่นที่นี่สารพัดมองแต่ปรากฏว่าใน ที่สุดว่าอยู่ในตัวพระองค์นี้เอง อยู่ในตัวพระองค์นี้เอง เพราะฉะนั้นว่าในแง่ของการ เพ่งดู จ้องดูเนี่ย ความหมายนี้เราต้องการที่จะ ให้สิ่งสำคัญที่เรา เคยมองข้าม เคยมองไม่เห็น ว่ามันอยู่ที่ไหนมันอยู่อำเภอไหนตำบลไหนจังหวัดไหน ให้ปลุกขึ้นมา ก็อย่างที่อาตมาเคยแบ่งตัวของเราเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยเหมือนกันหน้าตา ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมีอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกัน แต่ในส่วนที่สอง กรรมของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางคนชอบนั้นบางคนชอบนี้บางคนสร้างนั้นสร้างนี่มาเคยชินแบบนั้นเคยชินแบบนี้มา อันนี้มันเป็นเรื่องของ คือว่าพุทธเจ้าใช้คำว่า ปฏิปทา ความสามารถ ความถนัด อย่างเช่นในกรณีที่ว่าเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเคยเป็นแม่ เรารู้สึกว่าเคยเป็นภรรยาสามี อย่างเช่นอาจารย์แน่น ภรรยาแก